จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ช่วงนี้มีการแข่งขันฟุตบอลมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนี่เป็นรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการแข่งขันครั้งที่ สาม รายการ Thailand U Championship ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นการแข่งขันรอบแรกนัดสุดท้ายนะครับ โดยในสาย A เนี่ยมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพแชมป์เก่า นัดแรกชนะราชภัฏนครราชสีมามา สองต่อศูนย์ เจอกับธุรกิจบัณฑิตที่แพ้ราชภัฏนครราชสีมามา หนึ่งต่อสาม
ค่ะ ก็รูปเกมเป็นทางฝั่งน็อตกรุงเทพที่เหนือกว่านะคะ ก็ถล่มไปขาดลอยเลยค่ะ เจ็ดประตูต่อหนึ่งนะคะ ครึ่งแรกนี่นำ ห้าศูนย์ ไปแล้วนะคะ แล้วก็มาบวกครึ่งหลังอีก สอง ลูกค่ะ ก็ในฐานะแชมป์เก่านะคะสำหรับน็อตกรุงเทพนี่ชนะ สอง นัดรวดค่ะ ผ่านเข้าสู่รอบ สอง ในฐานะแชมป์ของสาย เอ ส่วนราชภัฏนครราชสีมาเข้ารอบเป็นที่สองนะคะ ขณะที่ธุรกิจบัณฑิตแพ้ทั้งสองนัดก็ตกรอบแรกไป
ครับ
นะคะ
มีอีกคู่ในสาย S กรุงเทพธนบุรีในเสื้อแดงเจอกับราชภัฏนครศรีธรรมราช เริ่มเกมเนี่ยเป็นทางกรุงเทพธนบุรีออกนำก่อนนะครับ จากพีรวุฒิอินขาว และสุดท้ายเนี่ยก็เป็นกรุงเทพธนบุรีที่ชนะไป สามหนึ่ง นะครับ ครึ่งแรกในสกอร์ สามหนึ่ง
ค่ะ
ครึ่งหลังสกอร์ยิงเพิ่มฝั่งละลูก
อืม
และเป็นกรุงเทพธนบุรีชนะไป สี่สอง
ค่ะ
อืมก็เก็บ หก คะแนนเต็มนะครับสาย S เนี่ยกรุงเทพธนบุรีเข้ารอบเป็นที่หนึ่ง แล้วก็ราชภัฏเพชรบุรีเนี่ยเข้ารอบเป็นที่สองนะ
ค่ะ
คู่นี้สกอร์ออกมา สี่สอง
อืม
ยิงกันเยอะเหมือนกัน หก ลูกเลย
ค่ะถูกต้องนะคะ